พูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวเมื่อวานเราก็คุยกับท่านปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวนะครับพูดถึงเรื่องของทัวร์คุณภาพไม่เฉพาะทัวร์จากจีนนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมทั้งหมดก็ต้องมีการยกระดับเรื่องของคุณภาพเน้นในส่วนของคุณภาพที่ปริมาณอาจจะน้อยลงแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการใช้จ่ายมากขึ้นนั้นก็จะเป็นส่วนที่สำคัญในการที่จะสร้างรายได้การท่องเที่ยวกันต่อนะครับโดยเฉพาะต้องมองถึงกลุ่มใหม่ๆที่จะเป็นรายได้สำคัญของการท่องเที่ยวนั่นคือกลุ่มของผู้สูงอายุเพราะว่าตอนนี้จะเรียกว่าหลายๆประเทศรวมทั้งไทยเราเองนี่นะครับก็กำลังจะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบแล้วด้วยนะครับซึ่งในจากที่คณะรัฐมนตรีนั้นมีมติเห็นชอบการขยายอายุวีซ่านักท่องเที่ยวต่างชาติสูงวัยให้สามารถพำนักอาศัยอยู่ในประเทศได้ยาวนานมากขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมและก็กระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศไทยนักธุรกิจและนักวิชาการสังคมผู้สูงอายุครับและรัฐบาลนั้นให้เตรียมพร้อมบุคลากรพัฒนาบุคลากรในด้านต่างๆเพื่อรับมือกับนักท่องเที่ยวสูงวัยที่กำลังจะเพิ่มมากขึ้นในอนาคตติดตามรายละเอียดจากรายงานครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เนื่องจากประเทศไทยเป็นที่ยอมรับจากนักท่องเที่ยวในนานาประเทศว่ามีการบริการและการดูแลผู้สูงอายุที่ดีมีคุณภาพและได้มาตรฐานส่งผลให้นักท่องเที่ยวสูงวัยจากต่างชาตินิยมเดินทางมาท่องเที่ยวหรือใช้ชีวิตช่วงบั้นปลายในประเทศไทยเป็นจำนวนมากเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจโดยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติสูงวัยเป็นกลุ่มเป้าหมายทางรัฐบาลจึงออกนโยบายขยายอายุวีซ่านักท่องเที่ยวต่างชาติสูงวัยตั้งแต่ช่วงอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปที่มีเงินฝากในบัญชี สาม ล้านบาทเป็นต้นไปให้สามารถอาศัยอยู่ในประเทศไทยได้ สิบ ปีและลดอัตราค่าธรรมเนียมเข้าเมืองเหลือ หนึ่งพัน บาท นายวีรณัฐ โรจนประภา นายกสมาคมบ้านปันรัก นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านสังคมผู้สูงอายุเปิดเผยว่าเนื่องจากชื่อเสียงในด้านการบริการ การดูแลผู้สูงอายุของประเทศไทยเป็นที่ยอมรับอยู่แล้ว ประกอบกับนโยบายที่ออกมาของรัฐบาลจะส่งผลให้การท่องเที่ยวคึกคักเป็นอย่างมาก ทั้งเศรษฐกิจก็จะกระเตื้องขึ้นด้วย เพราะนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อค่อนข้างมาก
ไทยเราเนี่ยมีความขึ้นชื่อในเรื่องของงานบริการอยู่แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริการผู้สูงอายุนะครับ ประเทศในแถบสแกนดิเนเวียนเนี่ย สวีเดนเดนมาร์กฟินแลนด์ต่างๆเนี่ยจะมีความ ประทับใจและก็ความชื่นชมในงานบริการทางด้านผู้สูงอายุของเขา ทางรัฐบาลของเขาผม เคยได้ยินมาว่าเหมือนกับมีการเซ็น เอ็ม โอ ยู กับรัฐบาลไทยด้วยซ้ำไปในเรื่องของการ ฝึกอบรมทางด้านภาษาของคนไทยที่จะไปดูผู้สูงอายุให้กับกับประชากรของเขานะครับ เพราะฉะนั้นการขยายวีซ่าตรงนี้เนี่ยก็เป็นการอำนวยความสะดวกที่เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนให้กับนักท่องเที่ยวกลุ่มที่อายุเกิน ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะครับ
นอกจากนี้นายกสมาคมบ้านปันรักกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าสิ่งที่ประเทศไทยจะต้องเตรียมรับมือคือการพัฒนาบุคลากรผู้ที่จะดูแลผู้สูงอายุในประเทศไทยเพราะว่าปัจจุบันบุคลากรทางด้านนี้ของไทยเองมีค่อนข้างจำกัดและไม่เพียงพอต่อจำนวนผู้สูงอายุอยู่แล้ว ฉะนั้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมต่อนักท่องเที่ยวต่างชาติสูงวัยที่จะหลั่งไหลเข้ามาในประเทศไทยมากขึ้นรัฐบาลจะต้องเร่งพัฒนาให้มีหลักสูตรการเรียนการสอนการดูแลผู้สูงอายุให้มีมากขึ้นทั้งยังต้องมีการส่งเสริมเพื่อให้มีการพัฒนาบุคลากรด้านนี้อย่างยั่งยืนอีกด้วย
แต่ว่าที่สำคัญอย่างยิ่งที่อยากจะฝากไว้เนี่ยและก็เป็นทางแก้ที่ผมเชื่อว่าจะยั่งยืนแล้วก็มั่นคงที่สุดเนี่ยก็คือตัวผู้สูงอายุเองนั่นแหละท่านจะต้องรัฐบาลจะต้องส่งเสริมให้ท่านเนี่ย ดูแลตัวเองได้นะครับโดยเริ่มตั้งแต่การเปลี่ยนทัศนคติเลยนะครับว่าทัศนคติว่าว่า จะต้องมีอายุแล้วต้องมีมีคนมาคอยดูแลเป็นพิเศษอะไรไม่ใช่ต้องมองว่า หกสิบไปแล้วเนี่ยจริงๆยังอยู่ในที่เรียกว่าเป็นวัยรุ่นอยู่เลยนะ <laughs> ไม่ใช่ผู้สูงอายุยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยหกสิบเนี่ยจะต้องเป็นกำลังจะต้องยัง active จะต้องมีความเอ่อเอ่อ ต้องยังมีทัศนคติการเรียนรู้ศาสตร์ใหม่ๆวิชาการใหม่ๆเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์หรือว่าอะไรต่างๆนะครับเพื่อยังให้ดำรงตนอยู่ในสังคมผู้สูงอายุทุกวันนี้เนี่ยได้อย่างมีศักดิ์และศรีไม่ต้องไปรอลูกหลานทำให้
การเตรียมความพร้อมรับมือนักท่องเที่ยวสูงวัยเป็นเรื่องสำคัญ จึงควรร่วมมือกันทั้งภาครัฐและเอกชน ตั้งแต่ระดับบุคคล ชุมชน และระดับประเทศ โดยเฉพาะการร่วมกันกระตุ้นเพื่อให้ตระหนักถึงความสำคัญของการก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ที่จะมีเพิ่มมากขึ้นในอนาคต ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ